Pity หรือ pity <laughs> จะแปลว่ายังไงค่ะ
<laughs> Pity นะครับ
น่าสงสาร น่าสมเพชหรือว่ายังไง แล้วก็จะใช้งานยังไงด้วยนะคะ หรือจะมีคำที่สื่อความหมายแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วถ้าเป็นคำว่า pity ใช้ได้นะครับ ก็คือ I pity them นะครับ สงสารพวกเขานะครับ
อืม
แต่ว่าบางทีถ้าเราใช้คำว่า pity มากไป มันก็รู้สึกเหมือนเราเขาเรียกอะไรอะยกตนข่มท่านมากไปหน่อยนะฮะ
อ่าเหมือนแบบฉันเป็นคนที่แบบสูงส่งกว่าทุกคน
ใช่
ฉันสมเพชพวกคุณทั้งหมดเหลือเกิน
ใช่มันอาจจะถึงขั้นสมเพชได้นะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าจะใช้คำว่า I feel sorry for you I feel sorry for them I feel sorry for แล้วก็บอกสิ่งที่คุณสงสารนะครับ
อืม
มันจะฟังดูดีกว่านะครับ I feel sorry for สมมติอ่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ I feel sorry for those flood victims flood victims ผู้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
อื ม
ก็คือ flood victims I feel sorry for Suching because she has to work with me.
ค่ะ Why?
<laughs> Ah, just kidding, just kidding.
อ่า
I don't feel sorry for her or and I don't pity her either. แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นคำว่าอ่า pitiful นะครับ มันก็ฟังดูไม่ดีนะครับ pitiful ก็คือน่าสมเพชมากกว่า
ค่ะ
หรือคำว่า
อืม
pathetic กับ pitiful มั้นมันคล้ายกันมากนะครับก็น่าสมเพชนะครับ
โอ
แต่ว่าถ้าเราบอก I feel sorry for มันก็ดีกว่านะฮะ I feel sorry for นะฮะ
อืม ค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติจะพูดคำว่า I feel bad ได้ไหมคะอาจารย์อดัม
ได้ครับ I feel bad for what I did ก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่ทำไปนะฮะแต่ว่าไม่
หรือว่า feel bad for them
ได้ I feel bad for them ได้เหมือนกัน I feel bad for them รู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาต้องประสบหรือว่าสิ่งที่เขาต้องเจออะไรเงี้ย
ค่ะ
I feel bad for their um, what they have to see in their everyday lives or what they have to experience in their everyday lives.
ค่ะ อืม the misfortune
Their misfortune ก็ได้เป็น
อืม
misfortune ความโชคร้ายหรือความซวยนั่นแหละนะฮะ I feel sorry for their misfortune ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ และวิธีการออกเสียงล่ะคะอาจารย์อดัมคืออาจารย์อดัมจะออกว่า pity ใช่ไหมคะ ถ้าสู้ชิงจะพูดว่า pity ได้ไหมคะ เพราะมันเป็นตัว
ได้ครับ pity นะฮะ
T
I pity I pity you นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นชาวอเมริกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขี้เกียจนะครับ ถ้าเป็น T กลางคำแล้วเป็นอ่าพยางค์ที่ไม่เน้นนะครับ เราก็จะพูดดอเด็กนะครับ
ค่ะ
เป็น pity นะฮะ pity
pity ค่ะ
pity นะฮะ
คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดนะคะ ซึ่งอาจารย์อดัมก็บอกแล้วค่ะว่าอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะคะ ถ้าใช้คำว่า pity บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะเลี่ยงไปใช้เป็น I feel sorry for ใครสักคนหนึ่งน่าจะดีกว่าค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าอาจจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
How did you sleep last night?
Hmm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also, I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.